สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาชีพนี้ทำให้มีทุกอย่าง เปิดใจหญิงพนักงานกวาดถนน ขับคัมรี่ ทำงานหนักมา 30 ปี ภูมิใจสร้างอนาคตให้ลูก กรณีเป็นที่ฮือฮาในโซเชียล เมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง เผยคลิปพนักงานกวาดถนน ขับรถเก๋งโตโยต้าคัมรี่มาจอด เดินลงจากรถพร้อมไม้กวาด ทำงานกวาดถนนทันที หลายคนได้ดูคลิปต่างประทับใจและชื่นชม กลายเป็นคลิปไวรัลชั่วข้ามคืน แชร์กันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดหญิงพนักงานกวาดถนนออกมาเปิดใจแล้ว เล่าชีวิตการทำงานกว่าจะมีวันนี้ โดยนางพรยมนอายุ 58 ปี พนักงานกวาดถนนขับแคมรี่ที่ปรากฏในคลิปเปิดเผย ทำงานเป็นพนักงานกวาดถนนมา 30 ปี ประจำอยู่เขตลาดพร้าว กวาดอยู่แถวโรงเรียนโชคชัยครูเกียว ถนนสุคนธสวัสดิ์ซึ่งจะขับรถยนต์ไปทำงานทุกวันอยู่แล้ว เพราะบ้านอยู่ไกลแถวสายไหม ตอนแรกขับฟอร์จูเนอร์ แต่รถเพิ่งไปชนอยู่ระหว่างซ่อม เลยขับแคมรี่ของลูกไปทำงานแทน ส่วนที่เห็นในคลิปตนทำงานแทนเพื่อน กวาดถนนตรงแถวจุดกลับรถ ถนนประเสริฐมนูญกิจ ขับไปจอด ใส่ชุดลงมาทำงานเลย ในรถมีอุปกรณ์ครบ นางพรยมนบอกอีกว่ารู้สึกดีใจที่หลายคนชื่นชม และเห็นความสำคัญในอาชีพกวาดถนน เพราะเป็นอาชีพที่สร้างอนาคตให้ลูกได้ สร้างชีวิตที่วาดฝันไว้ มีบ้านมีรถ เป็นอาชีพที่รักและภูมิใจ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ